จดหมายจากเพื่อน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณจุลเจิมยุคล ผลของการข่มขู่ศาลโดยการอ้างสถาบันของคุณได้ผล ตอนนี้ศาลไม่ให้สิทธิประกันตัวพวกเราที่เรียกร้องประชาธิปไตย และคงจำคุกอีกนานจนกว่าบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลง คุกกักขังและพรากเสรีภาพไปจากเราแต่ไม่สามารถพรากความคิดฝันถึงบ้านเมืองที่มีเสรีภาพมีความเท่าเทียม คุกอาจขังหนึ่งเม็ดฝนได้แต่ไม่อาจขังพายุที่กำลังก่อตัวได้ พวกเราเชื่อมั่นในเพื่อนๆทุกคนว่าการขังพวกเราจะเป็นส่วนหนึ่งของใบเสร็จแห่งความอยุติธรรม และเป็นเชื้อไฟให้เราลุกขึ้นสู้ร่วมกันอีกครั้ง ความยากลำบากในคุกคงยากที่จะบรรยายแต่คงเทียบไม่ได้กับความยากลำบากในการต่อสู้ของคนข้างนอก พวกเราข้างในหวังว่าเพื่อนๆจะมีพลังใจในการต่อสู้ และพวกเราขอให้สัญญาว่า จะรักษาพลังใจให้เข้มแข็งเพื่อออกไปสู้ร่วมกันอีกครั้ง ให้มันจบที่รุ่นเรา ให้มันจบที่รุ่นเราภริชชิวารักษ์ อานนท์นำพาปฏิวัติสาหร่ายแย้ม สมยศพฤกษาเกษมสุข สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนสองห้องเจ็ด